เรื่องไทยกัมพูชาหน่อย
เอา
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันมีประเด็นเนี่ยคือพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ไปเปิดประเด็นไว้กับผมนี่แหละ
ครับ
บอกว่าไทยเนี่ยมีไส้ศึก คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกสบทกออกมาโต้เลยบอกว่าไม่มีถามพลเอกณัฐพลแล้วนะแล้วก็ไม่มีใครโทรไปสั่งห้ามปะทะ แล้วก็บอกด้วยว่าพลเอกรังสีเนี่ยก็คือที่พูดไปเนี่ยก็คือจะมาเล่นการเมืองเป็นการหาเสียง คิดว่ามีไหมฮะไส้ศึก
ไส้ศึกผมว่านะ อาจจะมีใจอยู่กับ ข้าศึก แต่ว่าผมว่าไม่กล้านะผมพูดว่าผมว่าไม่กล้าแสดงออกว่าเป็นไส้ศึกอ่ะ
ครับ
แสดงออกเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นละเจ๊งอ่ะก็แล้วกันแหละผมว่าแล้วก็ผมก็เชื่อว่าทหารไม่ยอม
ครับ
ทหารไม่ยอม แล้วก็ คืออาจจะประเมินอาจจะวิเคราะห์ ว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่า ฝ่ายการเมือง
ครับ
ไป แทรกแซงแต่ว่าผมเชื่อนะว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่มีน้ำยาพูดเนี่ย water medicine ของผมเนี่ยไม่มีน้ำยาเลย
<laughs> อะไรนะ
water medicine
ไม่มีน้ำยา
ไม่มีน้ำยา
water medicine น้ำยา
นั่นไม่มีน้ำยา
water น้ำ
น้ำ
medicine
ยา
water medicine
ไม่มีน้ำยา
ต้อง no เลยทั้งนั้น no water medicine
No water บอกไม่มี water ดีผมเขียนผมบอกไม่มีไปแล้วไง
<laughs> อ๋อ
มันไม่มีน้ำยาหรอกทหารที่ไหนมันจะฟังคือวันนี้เนี่ย ฝ่ายการเมืองเนี่ยล้มเหลว
ครับ
ไม่มีน้ำยา ทหารนำแล้วทหารเนี่ยมันรบกันผมว่านะอันนี้ผมทายใจทหารนะ
ครับ
ในฐานะผมลูกเขยทหารนะ
<coughs>
ผมทายใจทหารเลยว่าทหารเนี่ยมันเคี่ยว ฮุนเซนมาก ถ้าหากว่ามีเวลาให้เขาสักหน่อยอีกนะ
ครับ
ถ้าเป็นผมเป็นภูมิธรรมนะ
อ่า
ผมไปเจรจาปั๊บเนี่ยนะ แล้วผมก็ส่งซิก ว่าเรื่องนี้เนี่ย จะให้เวลาสักเท่าไหร่เนี่ย วันนั้นผมจัดรายการกับคุณและผมบอกว่าควรจะเอาแม่ทัพไปด้วยคุณจำได้ไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไรอ่ะคือแม่ทัพก็วางแผนแล้วไงว่า ก่อนที่จะ สงบศึก เหมือนกับนักมวยอ่ะ
ครับ
กรรมการตบจะแยกอย่างเงี้ยนะมันก็ ของแถมไปซะหน่อยอันนี้เหมือนกัน
อ่า
จะหยุดแล้วเนี่ยเอาซะหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นภูมิธรรมเนี่ย ผมบอกเอาละหยุด
ครับ
แต่ว่าผมมีอำนาจ ในการตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะนำเรื่องนี้ไปผ่านสภา เราก็มีหลักมีเกณฑ์หน่อยไง ให้สภาอนุญาต
ครับ
เราไปแจ้งสภา เพื่อให้สภาอนุญาต และระหว่างนั้นก็จัดการเลย
ครับ
ทหารจัดการ รับรองได้เลย48ชั่วโมงเนี่ยทหารทำไปได้เยอะ แล้วเอาให้มันเด็ดขาดเนี่ยคือเอามันเข็ดนะ
ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเป็นยังไงฮะหยุดปะทะละ กำลังคุย
ตอนนี้
GBC กันอยู่
ถ้าเป็นฝีเนี่ยเขาเรียกกลัดหนองอยู่ยังไม่ฝีไม่แตกนะมันกลัดหนองอยู่อ่ะ
ครับ
มันกลัดหนองมันยังพระอืดพระอม คุณก็ดูดิอ่ะยังพระอืดพระอมยัง แหมมันไม่เสด็จถ้าหากว่าคุณชีคุณเคยชีไม่เสด็จไหมไม่สุดไหม คุณไหม ชีไม่สุดอ่ะ ชีไม่เสด็จน้ำอ่ะไม่สุดอ่ะ
ตอนนี้คือสถานการณ์ไทยกัมพูชา
ไทยกัมพูชาตอนนี้ก็คือฉี่ไม่เสร็จฉี่ไม่เสด็จ
อ๋อ
อันอึดอัดมันจะเอาโดรนมันยังบินกันตลอดไงมันจ้องอยู่ไง
บินให้ว่อนเลยตอนนี้อีสานเนี่ย
คือเอางี้ ถ้าหากว่า แถมไปให้หน่อยนะ
ครับ
แล้วให้ทหารจัดการนะ หนึ่งผมคิดว่าบอมกองทัพยุทโธปกรณ์รถถัง ให้หมดนะ
ครับ
ผมว่ามันเข็ดไปประมาณ20 ปี กว่าจะสะสมเงินซื้อรถถังได้สักคันนะอีก20 ปีเอาให้หมด แล้วสองก็แบบเอาไอ้เยี่ยนเตียนไปเลย ไอ้ทหารตับแข็งอ่ะ ไอ้ที่ไอ้วันธนีบอกอ่ะ
อ๋อ ที่ออกมาโพสต์บอกทหารสุขภาพไม่ดี
ที่ สุขภาพประเทศที่วันธนีบอกกินแต่เหล้าตับแข็งอ่ะเอาให้หมด
กินแต่เหล้า
ไอ้เกลี้ยงไปเลยแล้วมันเข็ดไปสัก20 ปี
ครับ
คุณดูตอนนี้เนี่ย ศพทหารเนี่ยอยู่ชายแดนเต็มไปหมด ฮุนเซนไม่พากลับไปเลย
ครับ
คือแกบอกพากลับไปฝังอะไรก็ไม่ได้เป็นปุ๋ยอะไรเพราะมันขี้โรคทั้งนั้นนี่ทหารนะ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้มัน เหม็นเป็นสงครามชีวภาพที่ชายแดน
คือเขาเอากลับไปไม่ได้เพราะว่าเขายังยืนหยัดที่ตัวเลข5คนของเขาเสียชีวิตหรือเปล่าเดี๋ยวเอากลับไปเดี๋ยวตัวเลขมัน
ผมว่ารถชนข้างถนนตายมากกว่าอย่าง5 คนนี้ เขาตายเป็นพันหลายพันด้วย
ครับ
แต่ผมเชื่อถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ จากรูปการของฮุนเซนนะ
ครับ
คือตอนนี้ฮุนมาเน็ตเราไม่ค่อยเห็นหน้านะเห็นหน้าแต่ฮุนเซนนะ
ฮะฮะ
มากนะ ผมว่าฮุนเซนเนี่ย แกดูอยู่ป่ะ
ดู
จุมเยียบซัวฮุนเซนผมว่าแกป่วย ฮุนเซนเนี่ยป่วยเชื่อผมอะ
เหรอ
ป่วย ผมว่าบังเอิญว่าแกขาดยาเพราะแกกลับมาเมืองไทยไม่ได้ไงตอนนี้แกรับยาจากเมืองไทยไม่ได้
ปกติรักษาเมืองไทยเหรอฮะ
เมืองไทยแกรักษาเมืองไทยรักษาเมืองไทยซึ่งตอนนี้แกกลับมาเมืองไทยไม่ได้แกขาดยาพอขาดยาแล้วแกมีอาการ
อ๋อ
คนบ้าอะไรตีหนึ่งตีสองยังไม่นอน เขาสงครามเขาเสร็จกันแล้วเขาหยุดยิงเขาหยุดแกไม่แกบอกแกบัญชาการ
ทำงาน บัญชาการ
แล้วก็เฝ้าแล้วก็ปล่อยข่าวว่าคืนนี้เดี๋ยวทหารจะมายิงอีก
ไทยจะไป
มาบอมก็อีก
ลุกลาน
บ้าไหมคุณว่าหลอนเนี่ยบ้านผมก็เรียกเชือนเนี่ย คนเชือน
เรียกอะไรนะ
เชือน
เชื่อน
คนเชือน
แปลว่า
คุณว่าคนหลอนป้าหลอนจิตหลอนเจ็บโรคจิตเนี่ย
หลอนอ๋อ ครับ
บอกแบบว่าคล้ายๆว่าเหมือนกับเสพยาจิตหลอนเนี่ย เชือน แล้วแกมานั่งอยู่แกตี 2แล้วแกบอกว่า ไม่ได้นอนเลยแล้วก็กลัวว่าทหารไทยจะมาบอม
ก็เขา
แล้วก็ผมเห็นวินไทยออกมาแก้ทันทีเนี่ยผมชอบนะวินไทย
ใช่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 
วินไทยใช้ได้เลย ผมว่าวินไทยเนี่ยแก้ทันที
ครับ
เอาแบบนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ใช่นอนไป3
อืม
คืนแล้วก็มาแก้อย่างเงี้ย
อืม
ฮุนเซนเนี่ยถ้าหากว่าใครใกล้ชิดกับแกนะ
ครับ
แนะนำให้แกไปตรวจ
ตรวจสุขภาพ
สุขภาพจิตไม่ใช่สุขภาพธรรมดาสุขภาพจิตด้วย แกป่วยไม่สบายบัตรผมเรียกไม่บายไม่บาย
พรุ่ง พรุ่ง <chuckles> พรุ่งนี้5 สิงหาคมวันเกิดฮุนเซนอวยพรหน่อย
อ๋อจริงอ่ะ
ใช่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 
ฉลองเลยตัดเค้กไปเลยจุดประทัดไปเลยฮุนเซน
<chuckles> เอาอวยพรฮุนเซนหน่อย
ขอให้ฮุนเซน ขอให้คุณโชคดีเอานะขอจบหน่อยนะคุณฮุนเซนเอาวันเกิดของคุณเนี่ยแหละเป็นของขวัญให้กับคนกัมพูชายุติสงครามอย่างเบ็ดเสร็จ อย่าเอาคนกัมพูชามาสังเวยอีกเลย
อืม
คนก็มีน้อยอยู่แล้ว17 ล้าน
ครับ
แล้วคุณจะมาแลกอะไรกับประเทศไทย ทำตัวให้เป็นคนเรียบร้อยประเทศไทยช่วยคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดสารพัดโครงการให้กับคุณเยอะแยะแล้วคุณก็มาทำตัวแบบนี้อีกทำตัวเป็นเด็กดีหน่อยฮุนเซน
อืม
พูดในฐานะพรรคพวกกัน
และอวยพรเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหม
ฮะ
ภาษาใต้เวลา birthday คนใต้เขาอวยพรกันยังไงฮะ สุขสันต์วันเกิดอ่ะ
birthday ก็ สุขสันต์วันเกิดก็ แบบคนใต้อะ
แบบคนใต้เลยสมมุติผู้หลักผู้ใหญ่
แบบ พระเวลาไปนั่นใช่ไหมล่ะ
อ่า
พระที่เวลาเขาจะไปอวยพรวันเกิด
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ จะให้ยถาวรีวหาอะไรเงี้ย
อ่าให้พรให้พร
ให้พรไงแต่ว่าอาจจะให้ไม่เป็นเพิ่งบวชใหม่อ่ะ
เออ เออ
ก็อาจจะ ให้ท่องนอกจากท่องเป็นภาษาบาลีก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเลย Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> อย่างนั้นก็ได้อะ
<laughs> อันนี้ให้ฮุนเซนนะ
สากลอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อ
ฮุนเซนก็พุทธเหมือนกันนะกัมพูชาก็พุทธนะ
อ่าใช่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 
อันนี้แต่บอกว่าถ้าให้เป็นภาษาบาลีก็ยถาวารีวหาปูราบันกรวดน้ำไปสัพพีติโย
<laughs>
<laughs> สัพพีติโยวิวัตว่าไป
เดี๋ยว
แต่ว่าถ้าให้เป็นสากลหน่อยฝรั่งก็ฟังได้ทุกชาติก็ฟังได้นี่แหละ Happy birthday to you Happy birthday to you
ไม่ยะถานี่มันกรวดน้ำมันจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วนะ
ใช่ครับก็ส่งให้ไปไงก็ให้กับทหารที่ตายไปเยอะแยะ 7-8 พันไงฮุนเซน
อ๋อ ตกใจนึกว่าให้ฮุนเซน
ไม่
เออนี่เอาทีนี้ประชุม GBC หน่อยฮะ เริ่มวันนี้ในระดับเลขาคุณผู้ชมขำกันใหญ่เลยในตอนนี้
คำอ่ะ
นะแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วคนดูพิมพ์มา
อันนี้อ่ะ
พี่ได้ไพรอวยพรแปลกๆนี่เขาบอก
อันนี้แหละสากล ผมไม่สวนลิขสิทธิ์นะ บอกก่อน ถ้าคุณจะยกคำบาลีอาจจะพูดยากหน่อย
นะ อ๋อ
แต่ว่าถ้าสากล international หน่อยก็เป็นภาษาอังกฤษไปเลย
คนบอกว่าเอา
อวยพร
F16 ไปหย่อนของขวัญให้ฮุนเซนได้ไหม
ผมเนี่ยพูดก็พูดนะผมเคยพูดกับเพื่อนหลายคนเดี๋ยวหาว่าผมเป็นคนที่ไม่มี มนุษยธรรมอีก
ครับ
คือจริงๆเนี่ยฮุนเซนเนี่ยถ้าหากว่าเป็น อิสราเอลนะ
ฮะ
โดน อิสราเอลคุณสังเกตรบกับอิหร่านนะ
อืม
ล่อ ลูกพี่เลยล่อหัวหน้าเลยล่อรัฐมนตรีประธานาธิบดีนายพลหมด
นายพล อืม
ของเราเนี่ยฮุนเซนไปนั่งอยู่ที่พนมเปญ
ครับ
แล้วก็นั่งบัญชาการนี่พูดได้เลยนะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรบ
ครับ
เพราะเป็นผู้บัญชาการสั่งการนั่งโทรศัพท์มีหลักฐาน
อืมใช่
ชัดฮุนเซนโพสต์เองด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอาไข่ไปประเคนให้สัก 2-3 ฟองก็เรียบร้อยดิ แล้วผมเชื่อเลยนะถ้าฮุนเซน ไม่อยู่นะ
ฮะ
กัมพูชาเจริญกว่านี้ และฝ่ายค้านก็จะดีใจด้วย
อืม ครับครับ
เพราะกัมพูชาถ้ามันเจริญนานแล้วเพราะแกเป็นมา40 ปีแล้วนี่
อา
ใช่ไหมล่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมสตาร์บัคมันซื้อมาจากไทยหรือเปล่าผมรู้หรือว่า
<laughs>
ซื้อไปจากไทยแล้วแก้วนี้ใช้แก้วนี้ตลอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคุณเซน
อ๋ออ้าว GBC หน่อยฮะเริ่มวันนี้แล้วเดี๋ยวจะชุดใหญ่วันที่7
ครับ
คิดว่าจะมีผลอะไรกับไทยกัมพูชาไหมจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นไหม
ผม คือเอาอย่างนี้กว่านี่ผมไม่เชื่ออะไรเลยผมว่าเป็นแค่พิธีกรรมนะที่ไปคุยเนี่ยนะ
ครับ
ความเห็นผมนะ
อืม
เป็นแค่พิธีกรรม แล้วก็บิ๊กเล็กในหัวหน้าทีมที่ไปคุยนะ
ครับ
แกก็หมั่นเคี้ยวอยู่พอสมควรผมฟังแกพูดนะ
นะ
แกมัน คือมัน
แกบอกไม่เคยเจอนะศัตรูพูดอย่างทำอย่างแบบนี้
แบบ
อา
แบบไอ้ซัมแปะเนี่ย ภาษา
อันนี้แปลว่าอะไรฮะ
ซัมแปะเนี่ยแปลตอแหล
<laughs>
ภาษาเขมรซัมแปะเนี่ย
เหรอ
มันตอแหลมันจริงๆด้วยนะคุณดูดิ
ฮะ
มันพูดได้ยังไงว่า คนตาย5 คน
อืมทหารตาย5คน
ทหารตาย5 คน
อืม
แล้วไอ้ทหาร2 คนเนี่ย ที่มันป่วยโรคจิต
ครับ
แล้วก็เป็นแผลแล้ว
บาดเจ็บ
บาดเจ็บแล้วเราส่งคืน
อืม
มันหาว่าเราซ้อมมั่งอะไรมั่ง
อืม
จนมัน แล้วเรียกร้องให้18 คนคืนไปเอาคืนไปอะไรนะแล้วมาเรียกร้องไอ้ฮุนเซนมีหน้าจะมาเรียกร้องอีก
ครับ
ดีก็ไม่ยิงให้ตายหมดได้จบไปได้เป็นปุ๋ยเป็นเฝ้ารากมะม่วงอยู่ แล้วถ้าผมว่านะ
สงครามข่าวสารที่เขาปล่อย fake news ออกมารัวๆอย่างเงี้ย เราต้องยังไงดีฮะถ้าอย่างนั้น
ผมว่ามันต้องตั้งทีมสู้นะแต่ว่าตอนท้ายๆนี้ก็ผมเองก็ตั้งหลักสู้กันพอสมควร
ครับ
ผมเห็นจีรายุห่วงทรัพย์ผมเนี่ย
โต้เร็วนะเดี๋ยวนี้
โตใช้ได้ไม่ได้นอนเหมือนกันนะจีรายุตอนนี้
เออ
เสตอสเสเบิร์ดแล้วก็โอเคนะตามนะแต่ว่าไอ้คณะนู้นน่ะดิไอ้คณะอะไรอะ
<laughs> ครับครับ พลโทมาลี
อ๋อเจมาลี ไม่ไอของเราไอสบ
ใครฮะ สบทก
ทกเด็กกันตอบเป็นเวลานะ
พี่เม่นโฆษก
จนถึงวันนี้ผมยังไม่รู้จักชื่อจริงเลยชื่อผมยังไม่รู้เลยอ่ะ
<laughs>
อันนั้นตอบเป็นเวลาแถลงข่าวเป็นเวลา
เที่ยงกว่าๆ
มันไม่ทันการไง
อันนี้นี่ อ๋อ
มันไม่ใช่แถลงข่าวเรื่องโควิด
ครับ
-19 ที่แถลงเป็นรอบเป็นรอบ
ครับ
ไอ้นี่เนี่ยมันต้องทันทีทันใดฟาดกันไปเลยเอากันไปเลย
อ๋อ
ทีมเราเนี่ยสู้ยาก
ครับ
จริงๆน่าจะตั้งผมสักคนด้วยนะไป หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร influ
อินโฟ
เอา influ ไปอาสาสมัคร influ แล้วก็ไปตอบโต้ไปจัดการอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่าเราอันนี้ต้องยอมรับนะว่าเราด้อยกว่าเขา
ครับ
ของเขาเนี่ยมีมาลีไก่บอยสองคน
<laughs> นี่
มาลี
พี่เม่นพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหม
นั่นแหละสุรสารนั่นแหละ ชาวบ้านไม่รู้จัก
สู้มาลีไม่ไหว
โอ้มาลีนี่รู้จักเลยมาลีคนรู้จักเกิดนะมาลีรอบเนี้ยแล้วเนี่ยพี่ผู้หญิงคนนี้นะแกก็ชื่ออะไรมันสามวรรคเลยอ่ะ
กตกระทรวงการต่างประเทศ
แกชื่อสามวรรคเลยอ่ะอมารตีอินอะไรไม่รู้ กูชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยแล้วคิดดูว่า
เดี๋ยว เช็คก่อน
คนสนใจการเมืองแบบผมเนี่ยยังจำชื่อแกไม่ได้แล้วนับประสาอะไรกับประชาชน
ฮะ อ๋อ เพราะฉะนั้น
เราล้มเหลว งาน
ชุดนี้ควรจะเปลี่ยนงี้เหรอฮะ
ไม่ก็ควรจะเปลี่ยนอะไรแล้วล่ะมันจะสงครามมันถ้าสงครามใหม่ผมว่าก็ต้อง เปลี่ยน เอาแบบอันนั้นเลยอันนี้จักรภพไปเลย ตัวแทนรัฐบาลจักรภพเป็นแขว่างงานอยู่เอาเลย
เอาไม่ว่างแล้วเขาเป็น
เป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาของเลขานายก
<laughs> เลขา ตำแหน่งบ้าอะไรผมเพิ่งเห็นตั้งแต่เกิดมาเป็นตำแหน่งนี้ที่เป็นเลขาธิการนายกมีที่ปรึกษาด้วย <laughs> ก็ผมเห็นจะมีแต่ที่ปรึกษารัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย ที่ปรึกษาเลขามีที่ปรึกษาด้วย
ก็คือมีนายกเลขาแล้วก็ที่ปรึกษาอีกทีหนึ่ง นี่ก็ให้คำปรึกษาเป็นทอดๆนี่ฮะ
ไอ้คำปรึกษาเลขา
ใช่ใช่
แล้วเลขาก็ไป
ไปบอกนายก
นายก ไม่เราไม่มีอะไรเพราะว่าแย่งตำแหน่งของจิรายุไม่ได้ อยากจะเป็นโฆษกรัฐบาลแต่ว่าแย่งไม่ได้ไง
อ๋อ
ก็เลยใช้งานไงเป็นโฆษกเฉพาะกิจก็ได้เป็นโฆษกส่วนตัวแบบสมัยผมไงเป็นโฆษกส่วนตัวให้คุณอภิสิทธิ์
ครับ
หรือแต่เขาเรียกไม้กันหมา
อ๋อนี่ มี
Wood his dog
<laughs> คืออะไรฮะ
ไม้กันหมาไม้ตีหมา
คุณมารตีนลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วใครจำชื่อได้บ้างคุณดูอันนี้ขนาดคุณอ่านมาแล้วผมยังจำไม่ได้ยังไง
คุณมารตี
มาราตีอันมาดาโน
เอา ชื่อเพราะนะ ชื่อเพราะชื่อเพราะ
ชื่อออกทางอินเดียทางอะไรทางแขกนะ
มีคุณผู้ชมเปย์มา40 บาท
ให้ใคร
บอกว่าเป็นค่าที่คุณเทพไทย Happy Birthday คุณเซน ให้มา40 บาท
ขอบคุณมากเอานะเราก็ตลกบริโภคไป
อ่ะสุดท้ายฮะ
ครับ
ให้กำลังใจพี่น้องที่ชายแดนหน่อยตอนนี้โอ้โหเดือดร้อนกันหนักมากบางคนนี่ยังไม่ได้กลับเข้าภูมิลำเนาเลยรวมไปถึงพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วย
ก็พี่น้องก็ตอนนี้สถานการณ์มันยังไม่สงบยังไม่เรียบร้อยพี่น้องก็อยู่ในศูนย์
ครับ
อพยพอดีแล้ว เพราะว่าถ้าไปอยู่ชายแดนในขณะนี้เนี่ยตอนนี้ผีมันยังแรงอยู่ เพราะว่าตายกันเยอะมาก
ครับ
กลิ่นก็เหม็น นะแล้วก็มีปัญหาเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บที่มันแพร่ระบาดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอให้เขาทำบุญทำอะไรให้วิญญาณไปเกิดได้หมด แล้วก็ให้ซากศพไอ้พวกนี้มันสลายไปหมด แล้วก็ให้สถานการณ์เนี่ย มันน่าไว้วางใจ บอกตรงๆแหละผมว่า อย่าว่าแต่ส่วนราชการเลยผมเนี่ยที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันยังมั่นใจไม่ได้ยังเชื่อมั่นไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องให้ชัวร์ก่อนแล้วก็ให้กำลังใจนะให้กำลังใจไม่เป็นไรหรอกผมคิดว่าอยู่ที่ศูนย์อพยพเนี่ยก็หน่วยราชการเขาก็ดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็คนไทยผมก็เห็นส่งกำลังไปผมเห็นคุณถนอมอ่อนเกตพล
อืม
นักจัดรายการเพื่อนผมก็เห็นก็พาข้าวของไปให้ไปอะไรไปบริจาค
ครับ
ก็ให้กำลังใจ นะครับ
โอเค
ก็ไม่นานก็คงสงบครับ
ครับนะฮะแล้วก็สุด
สาธุ เราจะให้กำลังใจเป็นภาษาไอ้สวดเป็นภาษาอังกฤษอีกไหมเป็นไร
แบบพระ Mister No Water Medicine <laughs>